ตัวอย่างนะครับ ตัวอย่างที่เท่าไหร่นักเรียนต่อเลยครู เดี๋ยวครูจะต้องมาทบทวนกับเราอีกครั้งว่า ตอนนี้ถึงตัวอย่างที่เท่าไหร่แล้วนะครับ มาดูกันก่อนว่าปีชาขายรถยนต์สองคันนะขายรถยนต์สองคัน แสดงว่าต้องเป็น เซลล์ขายรถยนต์แน่นอน เป็นเงิน แปดแสน ห้าหมื่นสี่พัน บาท โอ้อาจจะเป็นรถยนต์มือสองหรือเปล่า นะถูกมากเลย แปดแสน ห้าหมื่นสี่พัน บาท นะ ถ้ารถยนต์คันที่หนึ่ง แพงกว่ารถยนต์ อีกคันหนึ่ง นะ อยู่ สี่หมื่นห้าพัน บาท จงหาราคารถยนต์แต่ละคัน อ่า ก็ถ้าเราพิจารณาสิ่งที่โจทย์บอกมานะเป็นสถานการณ์สองสถานการณ์ เราก็จะเห็นแล้วว่า ปีชาเนี่ย ขายรถยนต์ไปสองคันรวมเป็นเงินเท่านี้บาทนี่ก็คือดูแล้วก็คืออันนี้คือสถานการณ์ที่ หนึ่ง ต่อมาเขาก็บอกอีกว่ารถยนต์สองคันนี้ นะ แพงกว่ากัน อยู่ สี่หมื่น ห้าพัน บาท อันนี้ก็เป็นสถานการณ์ที่สอง นะ สุดท้ายก็คือสิ่งที่โจทย์ถาม ก็คืออยากรู้ว่ารถยนต์ทั้งสองคันเนี่ยแต่ละคันราคากี่บาท สองคันนี้ราคาเท่ากันไหม ไม่เท่าเพราะว่าเขาบอกอยู่นี่ไงว่าคันที่หนึ่งแพงกว่าคันที่สองราคาก็ต้องไม่เท่ากันแน่นอน อ่าก็มาดูกันโจทย์บอกอะไรล่ะ นะ สิ่งที่โจทย์บอกโจทย์ก็บอกว่า ปีชา ขายรถ สองคัน ถูกไหม เป็นเงิน แปดหมื่นห้าพันสี่เออแปดแปดแสนห้าหมื่นสี่พันบาท นี่สถานการณ์ที่หนึ่ง ต่อไป สอง รถยนต์ คันแรก แพง กว่า สี่หมื่น ห้าพัน บาทนี่ ได้แหละนี่คือสิ่งที่โจทย์บอกปองดูหมดยัง หมดแล้วนะต่อไปโจทย์ถาม โจทย์ถามอะไร โจทย์ถามอะไร โจทย์ถามว่า รถยนต์แต่ละคันนะ คำถามนี้คือแฝงนะถามทีเดียวแต่จริงๆคือถาม สองอย่างถามว่าคำถามถามว่า รถยนต์ คันแรก กี่บาท ถูกไหม แล้วก็รถยนต์ คันที่สอง กี่บาท นะ จริงๆแล้วเขาถามอยู่สองอย่างแต่ว่าเขาพูดทีเดียวว่าเออแต่ละคันน่ะคันละกี่บาทนะ นะครับ สุดท้ายเราได้แล้วโจทย์บอกอะไรโจทย์ถามอะไรต้องหาอะไรเพิ่มเติมไหม อืมไม่ต้องหาอะไรเพิ่มเติมที่จะมาตอบตรงนี้เพราะว่าคันแรกกับคันที่สองมันอยู่ในโจทย์โจทย์ที่สิ่งที่โจทย์บอกอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเราก็เลยไม่ต้องไปหาอะไรเพิ่มเติม ก็มาต่อขั้นตอนต่อไปคือขั้นตอนที่สามทำอะไรครับ ขั้นตอนที่สาม ก็คือขั้นตอนการ กำหนดตัวแปรนั่นเองอ่าโทษทีไม่ใช่ขั้นตอนที่สามขั้นตอนที่สองอันนี้วิเคราะห์โจทย์ขั้นตอนที่หนึ่งต่อไปกำหนดตัวแปร นะครับกำหนดตัวแปรก็กำหนดจากสิ่งที่โจทย์ กำหนดตัวแปรจากสิ่งที่โจทย์ถาม นะครับโจทย์ถามว่า รถยนต์คันที่หนึ่ง นะคันแรกราคากี่บาทเราก็กำหนดให้ ให้ รถยนต์ คันแรก ราคา อ่า x บาท แล้วก็ รถยนต์ คันที่สอง ราคา y บาท พอกำหนดตัวแปรนี่ไงจากสิ่งที่โจทย์ถามมาสองอย่างครบแล้วก็มาเขียน สมการ เขียนสมการ นะก็มาดูสถานการณ์ที่หนึ่ง สถานการณ์ที่หนึ่ง เขาบอกว่าปีชา ถูกไหมก็ย้อนกลับมาดูสิ่งที่โจทย์บอกสถานการณ์ที่หนึ่งบอกว่าปีชา ขายรถสองคัน เป็นเงิน แปดแสนห้าหมื่นสี่พัน บาทแปลว่าเอา ราคารถสองคันมาทำอะไรกันครับ เอามาบวกกันเพราะฉะนั้นก็รถยนต์คันแรกกี่บาทล่ะคันแรก x บาท คันที่สอง y บาทก็เอา x กับ y มา บวกกัน ก็จะมีราคาเท่ากับ แปดแสนห้าหมื่นสี่พัน บาท เป็นสถานการณ์ที่ ก็คือกลายเป็นสมการที่ หนึ่ง อ่า ต่อไป ในสถานการณ์ที่ สอง ก็บอกว่ารถยนต์คันแรกเป็นไงครับ แพงกว่าคันที่สอง คันแรกแพงกว่าคันที่สองก็ต้องแปลว่าเอาคันแรกเอาราคาของคันแรกไปทำอะไร ราคาของคันแรกไป ลบราคาคันที่สอง ก็จะมีค่าเท่ากับ สี่หมื่นห้าพัน บาท เป็นสมการที่ สอง จากนั้น อ่าเรากำหนดเขียนสมการได้แล้ว เขียนสมการเรียบร้อยแล้ว ขั้นตอนต่อไปก็คือขั้นตอนการ แก้ระบบสมการอ่าเราก็เห็นแล้วสมการที่หนึ่งกับสมการที่สองก็คือทำไงก็ได้ให้เอาสองสมการนี้มาบวกกันแล้ว มีตัวแปรตัวใดตัวหนึ่งหายไป ก็คือขั้นตอนก็คือการทำให้ ตัวแปร ตัวใดตัวหนึ่งเนี่ยบวกกันแล้วเท่ากับศูนย์ก็ในที่นี้ดูออกไหมว่ามันมีอะไรบวกกันเท่ากับศูนย์ แน่นอนก็คือเอา y บวกกับ ลบ y มันก็จะเท่ากับ ศูนย์แน่นอนนะครับ มันเป็นจำนวนตรงข้ามกันแล้ว เพราะฉะนั้นเราก็ไม่ต้องไปคูณ ตัวเลขเข้าไปเพิ่มอ่ะก็เอาสมการที่ หนึ่งบวกกับสมการที่ สองเลย ก็จะได้ สมการที่หนึ่ง x บวกกับสมการที่สอง x เหมือนกัน แล้วก็ บวกสมการที่หนึ่ง y สมการที่สอง บวกกับ สมการที่สองตรงนี้ก็คือ ลบ y อ่า ก็มีค่าเท่ากับ สมการที่หนึ่งก็คือ แปดแสนห้าหมื่น สี่พัน ก็ลบสมการบวกกับสมการที่ สองก็ สี่หมื่นห้าพัน อ่าเพราะฉะนั้นตรงนี้ x บวก x ก็ได้ สอง x y บวกลบ y ก็เท่ากับ ศูนย์ ก็ แปดแสนสี่ห้าหมื่นสี่พัน บวกกับ สี่หมื่นห้าพัน ก็จะกลายเป็น อ่า แปด แสนเก้าหมื่นเก้าพัน เอาละ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน จากนั้น กำจัด สอง ด้วยการคูณด้วย เศษหนึ่งส่วนสอง เพราะฉะนั้นฝั่งนี้ก็คูณด้วยเศษหนึ่งส่วนสอง ก็จะมีค่าเท่ากับ อ่า อันนี้คูณกันเท่ากับหนึ่ง แปด สองหารแปดได้สี่อ่า สอง หารเก้าก็ได้สี่เหลือเศษหนึ่งก็ตรงนี้ก็เป็นสิบเก้า สิบเก้าหารด้วยสองก็เหลือ ได้ได้แปดเหลือ อ่าต้องได้เก้าเหลือเศษ หนึ่ง ต่อไปก็เหลือเศษหนึ่งไปเป็นศูนย์ก็เป็นหนึ่งเป็นสิบสองห้าสิบ อ่าโอเค เพราะฉะนั้น x มีค่าเท่ากับ สี่แสนสี่หมื่นเก้าพันห้าร้อย บาทซึ่ง เดิมแล้วเรากำหนดให้ x แทน x แทนราคาของ รถคันแรกอ่าแปลว่า นะเราก็ต้องบอกว่า รถคันแรก ก็ต้องเอ้ยยังไม่แทนรถคันแรกก็เราก็ต้องตีว่าไว้ก่อนว่าเออเนี่ย อ่ะ รถคันแรกน่าจะราคา สี่แสน สี่หมื่นเก้าพันห้าร้อย บาทอ่ะต่อไปเรามาหาค่า y จากสมการที่ แทน สี่หมื่น เอ้ย สี่แสนสี่หมื่นเก้าพันห้าร้อย แทน ในค่า x ในสมการที่ อ่ะก็แล้วแต่เราสมการที่ หนึ่งแล้วกันครูขอหนึ่งแล้วกันก็ได้กลายเป็น x บวก y เท่ากับแปด ห้า สี่พัน ขอไปเร็วเลยนะตรงนี้นะครับก็จะกลายเป็น สี่ สี่แสนสี่หมื่นเก้าพันห้าร้อย บวก y เท่ากับ แปดแสนห้าหมื่นสี่พัน นะครับก็กำจัด สี่หมื่น สี่แสนสี่หมื่นเก้าพันห้าร้อย ด้วยการ บวกนะครับก็เป็น บวกด้วย ลบ สี่แสนสี่หมื่นเก้าพันห้าร้อย ก็จะมีค่า y มีค่าเท่ากับ ลบลบ นะครับอันนี้สิบลบห้าเหลือห้า อันนี้ก็ต้องเป็นสามก็ต้องดึงมาเป็นสิบสามยืมมาเป็นสิบสาม สิบสามลบเก้า สามลบเก้าเหลือสี่ ตรงนี้ถูกยืมไปเหลือสี่ สี่ลบสี่เหลือ ศูนย์อันนี้แปดลบสี่เหลือ สี่ อ่าเพราะฉะนั้นก็จะได้ y ค่า y แล้ว อ่า ดังนั้นเราก็ต้องมาดู เงื่อนไข สักเงื่อนไขหนึ่ง ที่โจทย์บอกมานะครับว่าที่เราได้มาเนี่ยเป็นจริงไหม นะครับเป็นจริงไหม ก็มาดู เงื่อนไขที่โจทย์บอกมาคือ นะตรวจสอบนะตรวจสอบเงื่อนไข โจทย์บอกมาว่า อ่าปรีชาขายรถยนต์สองคันเป็นเงิน แปดแสนห้าหมื่นสี่พัน บาทเราก็ต้องมาดูอ่ารถคันแรก เท่าไหร่อ่ะ สี่แสนสี่หมื่น เก้าพันห้าร้อย บาท กับ คันที่สอง สี่แสน สี่พันห้าร้อย บาท รวมกันเป็นเงิน เป็นเงินเท่าไหร่อ่า ศูนย์ ศูนย์ นะ ห้าบวกห้าเป็นสิบทดหนึ่ง เก้าบวกสี่สิบสาม เป็นสิบสี่ เก้าบวกสี่เป็นสิบสามเป็นสิบสี่ ทดหนึ่ง สี่ก็เป็นห้า สี่บวกสี่เป็นแปด แปดแสนสี่หมื่นห้าพันบาทอ่า เป็นจริงตาม เป็นตาม นะ หรือจะเขียนว่าเป็นจริงตามโจทย์ก็ได้หรือจะบอกว่าตรงตามเงื่อนไขก็ได้ นะครับหรือ เขาบอกว่า รถคันแรกแพงกว่าคันที่สอง นะ สี่หมื่นห้าพัน บาทจริงไหม ก็เอา สี่แสน สี่หมื่นเก้าพันห้าร้อย บาทลบ สี่แสน สี่พันห้าร้อย อ่าก็ลบห้าร้อยลบออกเหลือศูนย์ละเก้าลบสี่เหลือห้า แล้วก็สี่ลงมาอันนี้สี่ลบสี่เหลือศูนย์ก็ สี่หมื่นห้าพัน บาทก็เป็นจริงตามเงื่อนไขของโจทย์นั่นเองเพราะนั้น คำตอบค่า x ค่า y ที่เราได้มามันเป็นไปตามเงื่อนไขของโจทย์เพราะนั้นเราก็สรุปคำตอบ ได้เลยว่า รถยนต์ คันแรก ราคา กี่บาทครับ สี่แสนสี่หมื่นเก้าพันห้าร้อย บาท ต่อไป รถยนต์ คันที่สอง ราคา สี่แสนสี่พัน ห้าร้อย บาท อ่า ก็ได้คำตอบ ตามที่โจทย์ถาม นี่ นะครับ ก็ เดี๋ยวมาพบกัน อี พี ที่สอง